โอเคครับผม ต่อมาหลังจากที่เราสร้างอันนี้ตรงนี้นะครับ ตังเราก็เด้งมา ประมาณ สามแสน โอ้ my god พอใจพวกท่านหรือยังครับผม <laughs> อ่าแล้วผมก็ได้ตกแต่งเพิ่มด้วยนะฮะ ก็มีอันนี้ปึ๊บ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 มีอันนี้ด้วยนะฮะผมใส่ ใบไม้ใบหญ้าไปนะฮะ แล้วก็เพิ่มส่วนนี้มาก็คือ อันนี้เป็นร้านสเต็กนะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นเอ่อที่ขายบัตรฮะ ทางเข้าทางพิเศษ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมฮะ บ้านหลังน้อยนะครับผม แปลกตรงที่ตอนนี้ตังเรามี เยอะพอสมควรนะฮะ อ่า แล้วก็ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับผม ฝั่งนี้เหมือนกันฮะ มีข้างบนนะฮะ เราจะตกแต่งกันก่อนดีกว่านะครับทุกคน ผมคิดว่าอย่างนั้น เราควรจะตกแต่งอะไรกันดีสำหรับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผมว่าน่าจะหมดแล้วปะ อยากตกแต่งพวกรถไฟอ่ะ เพราะอะไรฮะ แฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์ต้องมีรถไฟนะ เพราะอะไร เพราะอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะเหมือนกันอ่ะ อ่าโอเคครับทุกคนต่อไป ส่วนนี้มี part เดียวเนาะ ต่อไปเราจะอ่าตกแต่ง ทางด้านของขบวนนะฮะ จะกลับด้านมาแล้วก็เปลี่ยนสีนิดหน่อย อ่ารถไฟในฮอกวอตส์นะฮะ จะออกสีแดงๆหน่อยๆนะครับผม ซึ่งอันนี้ดำ อ่ะอันนี้จะออกแดงๆ อ่ะประมาณนี้ นะรถไฟในฮอกวอตส์ ส่วนตู้ขบวนนี่ออก ตรงนี้ควรจะเป็นสีแดง ประมาณนี้นะ แล้วก็ข้างบนสีดำ โอเคฮะ ประมาณนี้ เราก็จะใส่อย่างนี้ไป งามฮะ นี่แหละ รถไฟจะไปโคราช โอเคครับ ต่อไป จะทำในส่วนของเครื่องจักรกันนะฮะ ซึ่งเครื่องจักรพวกนี้นี่สามารถที่จะขยับได้นะ ผมบอกไว้ก่อน มันจะหมุนให้เรา ในส่วนของล้อใหญ่นี่ผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน นะ เพื่อที่จะใส่เข้าไป เพราะมันจะหมุนได้ด้วยนะฮะ ประมาณนี้เลย ตรงนี้อีก สวยงาม ก็อัน นี้นะฮะ ใส่เข้าไปที่ล้อเล็กเลย สวย ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอานี้ใส่ไปด้วยไหม ให้มันตรงกลางอะ ไม่ต้องคิดแล้วนะ ใส่ใส่แม่งไปเลย สุดยอด แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ กับ ทุกล้อเลยนะ ล้อสุดท้าย บอกเลยว่าสวย ใส่สักหน่อยไหมล่ะ ใส่ล้อหลัง อ่ะเดี๋ยวผม ขยับให้ดูก่อนนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะ นี่มันจะหมุนอย่างนี้เลย มีเสียงหนวกหูด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> มีเสียงที่ค่อนข้างน่าหนวกหูเลยทีเดียว สวยฮะ โป๊ะ โป๊ะ บอกเลยว่าสวยโลน นี่ฮะ จะได้ยินเสียงเราโหอย่างนี้นะครับผม สมมติเราเดินเข้ามา ตัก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 โอ้โหหนวกหูมากเลย ต่อไปเราจะมาตกแต่งใน part ของไฟกันนะครับผม เราจะมาตกแต่งใน part ของไฟกัน เพื่อที่จะเพิ่มแสงสว่างให้กับ ปราสาทฮอกวอตส์ของเรานะ บอกเลยว่า จะสวยอย่างแน่นอน หรือเปล่า ขออนุญาตหมุนแกนมาฝั่งนี้แล้วกัน โอเคฮะ สวยโลน ต่อไปเราก็จะใส่พวกตะเกียงอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ ในส่วนของของที่มันยัง อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราใช้นี้เลย เนี่ยมันดูแฟนตาซีไปอ่ะไม่เฟี้ยวอ่ะ เอาอะไรดี อืม ใช้เป็นอันนี้แล้วกัน อันนี้อันนี้เนี่ย ใช้อันเนี้ย แต่สีไฟมันไม่สวยอะดิ แต่ว่าจำเป็นนะฮะ โอเคครับทุกคนเรียบร้อย รถไฟเราค่อนข้างที่จะสวยสดงดงาม เดี๋ยวเรามาดูตอนกลางคืนดีกว่า โอ้โห รถไฟสวยมาก แต่ว่าทำไมมันมืดจังเลยอะ ค่อนข้างมืดนะครับผม เดี๋ยวเราต้องใส่ไฟอะไรนิดนึง ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจอยู่ว่ามันจะสวยกว่านี้ ในอนาคต นะฮะ สวยงามฮะ ทำยังไงให้มันเท่ากันอะไร กะเอาดีฮะ <laughs> ไม่มีอะไรวัดอะ โอเคอะ ประมาณนี้พอดูได้ไหม มาดูตอนมืดกันอีกทีหนึ่ง ก็ยังมืดอยู่ดี เราน่าจะต้อง เคียวคนแม่งมาออกกันตรงนี้อ่ะ นี่นะฮะ อันนี้คือ เสาไฟของเราผมทำบูปินไว้ตั้งแต่นานแล้วนะครับผม แล้วก็จะมาแปะเลย โอเคนะครับผม ตรงนี้เราก็จะใส่เป็น อะไรสักอย่างไอ้นะกูดกูด โอเคฮะ ใส่เข้าไปหนึ่งโจ๊ะ เราก็จะใส่เป็น ข้างหน้า แล้วก็กำแพง โป๊ะ โป๊ะ เรียบร้อย แล้วก็หลังคานิดหน่อย สวยงาม หวานเจี๊ยบ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เปิดเลยปะ เปิดเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะแต่งโต๊ะแต่งกันก่อน สวยฮะ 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 ดอกไม้ ประมาณนี้ แล้วก็แซมด้วยต้นอันนี้นิดหน่อย สวยงาม อืม ค่อนข้างจะดูเป็นธรรมชาติพอสมควรนะเนี่ย แล้วเราก็ต้องไม่ลืมที่จะใส่ป้ายด้วยนะ ซึ่งอันนี้มันค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวต่อไปอย่างงี้ไม่เป็นไรหรอก ใช่ไหม ใส่เป็นป้ายนะ สวยงาม แล้วก็ฝั่งนี้ ป้ายร้านค้า นี่ร้านอะไรอ่ะ Miss Good อะไรคือ Miss Good นี่อุ้ย Miss Good ร้านเท่ว่ะ
Yum, yum.
นี่ร้านอะไร อันนี้ก็ได้ หวานเจี๊ยบ สวยฮะ ผมก็จะทำโซนพวกนี้เป็นโซนนั่งกินด้วยนะฮะ ใช้เป็นอันนี้แล้วกัน สวยงาม ใส่เป็นนาฬิกาด้วยไหม ใส่นาฬิกาด้วยก็ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาไว้ตรงกลาง ไว้ตรงกลางดีกว่า สวย ในส่วนของตรงนี้เราจะใส่เป็น คนยืนร้องเพลงแล้วกัน สวยงาม ดอกมงดอกไม้นะ สวยงาม โอ้ my god ว้าว มีออร่า แต่มืดไปพวกว่าแถวๆนี้ ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นต่อไปนะ หรือเราใส่ตะเกียงไว้ ใส่ตะเกียงไว้โต๊ะปะล่ะ วางตะเกียงไว้เป็นเพื่อนอันหนึ่ง เฮ้ยเฟี้ยวนะเนี่ย วางไว้บนโต๊ะ สวยงาม นี่ และทุกคน ก็จะมีไฟ หรือเราแบบทำแบบในหนังเลย ตะเกียงลอยได้ปะล่ะ สวยจัด โอ้ ตะเกียงลอยได้ โอ้ my god นี่แหละที่ผมต้องการ ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของข้างนอกนะฮะ จะใส่เป็นไฟตัวนี้ได้ไหมล่ะ ผมว่าไฟก็ควรที่จะใส่เหมือนกัน เพราะว่า มันยังเงียบเหงาพอสมควรนะฮะ ใส่เป็นไฟตัวนี้ก็ได้นะฮะ ใส่ไว้ข้างบนขอบหน้าต่าง โอเคครับทุกคนขออนุญาตไปติดไฟก่อนแล้วกัน เฮ้ย เราติดข้างบนหรือข้างล่างนะ ติดข้างบน แล้วนี่ทำไมมันติดข้างล่างเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สวยจัด ดูครับทุกคน แม่งเป็นปราสาทจัดเลย สุดยอดสุดยอดดูดิ คล้ายๆเหมือนพวกโรงแรมเหมือนกันนะ ไฟมันเยอะไปหรือเปล่า แต่แบบนี้ละ ที่ไอต้องการอย่างยิ่งแล้วข้างในก็เป็น แบบ ตะเกียงอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยมาเพิ่มแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้ว โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้เราคงต้องลากันไปก่อนแล้วนะฮะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ and กดแชร์ and คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะฮะฝากด้วยนะทุกคน บุยบุย